ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ สิบโมงเช้ากับ สามสิบสาม นาทีนะครับ ของวันสิ้นเดือนนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด นะครับ ก็เมื่อคืนเรียบร้อยนะครับ <laughs> ลองของแรงนะครับ เออ สถิติของฟุตบอลสเปนนี่มันแรงจริงๆนะครับ เมื่อคืนคิดว่าสถิติมันจะแผ่วลงบ้าง ไม่มีครับ แย่ แย่ เขาเรียกว่าแย่เท้าไปก็โดนเลยครับ ได้แผลเลยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับ ทัศนะหน้าช่องเนี่ยไปลองไปแย่ที่เซกุนด้านะครับ เซกุนด้าสเปนครับ ก็โดนครับ แล้วก็สถิติโหดมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ฟัง เอ่อ เมื่อวานนี้นะครับ วิเคราะห์เนี่ยผมก็ยกสถิติมาให้ดูแล้วว่า แต่เมื่อวานเนี่ยมันมันแรงกว่า เพราะว่าบอลวันศุกร์แล้วกลายเป็นเจ้าบ้านแพ้รวด บอลต่อแพ้รวดนะครับ บอลต่อแพ้รวดเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมทำมาให้ดูเนี่ย อันเนี้ยโชว์เมื่อวานเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเซกุนด้าสเปนนะครับ เตะไปแล้วเข้านัดที่สามไปเมื่อวานสองนัด เมื่อวานก็ล่วงทั้งสองนัดนะครับ แล้วก็เอ่อเตะไปทั้งหมดยี่สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เกมนะครับ เตะไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกม เจ้าบ้านชนะได้แค่หกนะครับ เจ้าบ้านชนะได้แค่หก เอ่อ แล้วก็ ยี่สิบสี่ เกม เจ้าบ้านที่เป็นบอลต่อเนี่ย ชนะได้แค่สี่เกม คือแพ้ถึง ยี่สิบ นะครับ โอ้โห ก็คิดเอาครับ ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ในเซกุนด้าสเปนนะครับ ก็ดูวันนี้ครับ สถิติวันนี้มันยังจะหฤโหดน่ากลัวน่าสยอง สยองขวัญขนาดไหนเดี๋ยวดูกันเนาะ ตอนนี้เราไปดูผลสรุปคู่อื่นกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลายลีก แล้วก็ มีทีมที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ มีคู่เดียวนะครับ ก็ยูเนียนเบอร์ลินครับ ที่หลายท่านมองว่าจะชนะซังโปลีไม่ได้ครับ สุดท้ายเนี่ยก็แค่เฉือน หนึ่งศูนย์ นะครับ เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ เอ่อ อย่างคู่โตริโน่เนี่ย ถ้า ถ้าผมมองเมื่อวานก็โดนอีกครับ ผมก็มองว่าโตริโน่เนี่ยมันแข็งจริงแต่ว่ามันก็น่าจะบุกไปเสมอแค่นั้นนะครับ สุดท้ายบุกไปเฉือนอีกนะครับ เมื่อวานนี้โตริโน่บุกไปชนะเวเนเซีย หนึ่งศูนย์ นะครับ ในขณะที่กระแสแรงทุกทิศทุกทางอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ ก็เขมือบอัตแลนตาเละเทะครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับนะ อ่า เพราะงั้นเนี่ย เมื่อวานนี้ยังไงก็โดนครับสำหรับตัวผมนะ <laughs> เออ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ โอลิมปิกลียงนะครับ โอ้โห ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนตอนดูผลน่ะ ไอลียงเนี่ยมันตาม หนึ่งสาม หรือ สองสาม นี่นะ เออ แล้วมันพลิกกลับมาชนะนะ มาดูผลตอนเช้า เฮ้ย ลียงนะครับ ก็สามารถเอาชนะสตาร์บุกไปได้ สี่ ประตูต่อสามนะครับ เอ่อ มีแต่บอลที่ไม่น่าเข้าแล้วเข้านะ อืม ลูตันทาวไม่ผิดคาดครับ หลายฝ่ายก็มองว่าไม่น่ารอดครับ เอ่อ แล้วแพ้เลยด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ย ลูตันทาวก็เล่นในบ้านแพ้ต่อ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายขึ้น ขึ้นนำในครึ่งแรกนะ เออ เรียบร้อยนะครับ ถัดไปอยู่ใน ฮอลแลนด์ เอเดวิซี่ลีกนะครับ เอ แซด อักมาก็แรงไม่เลิกครับ บุกไปไล่ถล่ม อาร์ เค ซี วาวายไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ เจ้าถิ่นโดนใบแดงแล้วก็ใบเหลืองกระจายนะครับ โปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับ เบนฟิก้าก็บุกไปทำได้แค่เสมอโมไลเลนเซ่ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่ง เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลครับ ก็ชนะริวสตอมที่เหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ ผีเน่ากับโลงผุใช่ไหม ลิงบี้ก็ยังดีกว่าเวเจนนะครับ สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะ ในไอร์แลนด์พรีเมียร์ว่าแล้วครับนะมันต้องสะดุดสักตัว แล้วตัวที่สะดุดกลายเป็นจ่าฝูงอย่างเดอร์ลี่ซิตี้นะครับ บุกไปแพ้กาเวยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่เชลบอลเอาตัวรอดได้ แล้วก็เป็น สาม แต้มด้วยนะครับ บุกไปชนะดันดัก หนึ่งศูนย์ นะครับ นี่แหละนะครับ บอลอย่างเงี้ยน่ากลัวมากนะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ ก็เฟเนบาเช่นะครับ ราคาแบบไหลตลอดเลยนะ สุดท้ายเนี่ยก็ไล่ถล่มอรัญญาสปอร์ไป สามศูนย์ นะครับ เบลเยียมโปรลีก ลาซี่เก้งนะครับ ก็เฉือนเอาชนะเวสโลไป หนึ่งศูนย์ โรมาเนียนะครับ โรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะครับ โอเตลุนกาลตินะครับ ก็สามารถเอาชนะเซฟซี่ไปสบายเลยครับ สอง ประตูต่อศูนย์ ในโครเอเชียดิวิชั่นหนึ่งโกลิก้านะครับ ก็เฉือนเอาชนะซิเบนิกไป สองหนึ่ง โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ลากูฟนะครับ ก็หลุดครับ หลุดเลย แพ้ต่อ พี เอส กิลวิสไปนะครับ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เลชพอนานทีมจ่าฝูงครับ บุกไปเอาชนะสตอเมียเลตสบายครับ สองศูนย์ นะครับ ลีกาสองเยอรมันนะครับ ฟอร์ตูน่าดูเซนดอร์ฟนะครับ ก็สามารถเอาชนะฮันโนเวอร์ไป หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก็ดูเหมือนดูเหมือนน่าลองใช่ไหมเสร็จอีกนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ กอยเทอร์เฟิร์สนะโชว์โหดนะ บุกไปถล่มจอห์นเลเจนเบิร์กไปถึง สี่ สี่ประตูต่อศูนย์คาถิ่นเลยนะครับ แล้วก็มาถึง ลีกอันโหดร้าย <laughs> นะเซกุนดาสเปนนะครับ เมื่อคืนเนี่ยกรานาดาที่ว่าหน้ามาหน้ามานะครับ เล่นในบ้านแพ้ต่ออูเอสกาไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ แล้วก็คู่หน้าช่องของพวกเราครับเรียวโอเบโดครับเล่นในบ้านครับ ก็แพ้ต่อลาซิ่งซันเตแดไปหนึ่งประตูต่อสามครับโอเบโดนี่นำก่อนด้วยครับนำเร็วด้วยนะเป็นไปตามวิเคราะห์ในช่วงแรก <laughs> ช่วงสิบสองนาทีแรกครับโอเบเโอเบโดนำนะครับหลังจากนั้นก็ กลับตาลปัตรอย่างเหลือเชื่อนะครับกลายเป็นลาซิ่งซันเดแดยิงสามเม็ดรวดเลย โอ้ ไปไปที่วันเนี้ยนะครับไปที่วันเนี้ยอ้าวเมื่อวานยังยังมีอยู่ใช่ไหมอ่ายังเหลืออีกสองลีกนะครับ เป็นลีกย่อยนะครับลีกลีกเดอฝรั่งเศสนะครับ เมื่อคืนแกงกองก็ นักลงทุนก็มามามากันเยอะนะแกงกองจ่าฝูงเนี่ยสุดท้ายแพ้ต่อเลสตาเฉยเลยนะ สามประตูต่อสี่นะครับ ปารีส เอฟ ซี บุกไปชนะแกกมองฟุต หนึ่งศูนย์ เกลอนอบนะครับเสมอกับปัว เอฟ ซี ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ บาสเตียบุกไปเอาชนะมาติเกส หนึ่งศูนย์ กองนะครับก็ทำได้แค่เสมอกับอาร์ซี่ หนึ่งหนึ่ง อาชักซิโอนะครับสามารถ เอาชนะนะครับทรัวไปได้ สองหนึ่ง แล้วก็ดันเคอร์นะครับชนะโรเดสอเวลอนไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ในฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับ วิเทสเสมอกับ เอฟ ซี ไฮโฮเฟน หนึ่งหนึ่ง เทลสตาร์เสมอ เอ แซด อักมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ เนี่ยไอที่พลิกแบบถล่มทลายก็คือเดนฮากนะครับเดนฮากไปเล่นในบ้านแพ้ต่อ เอ็กเซลซิเออร์ ไปถึงศูนย์ประตูต่อห้านะครับ เฮลมอนสปอร์ตเอาชนะ วี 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 เวนโล สามศูนย์ อาแจกเยาวชนก็หลุดฟอร์มแพ้ต่อเดนบอสไปหนึ่งประตูต่อสอง มาสทิตนะครับสามารถเฉือนชนะ พี เอส วี เยาวชนไป สามสอง เอ็มเมนบุกชนะอูเทค สองหนึ่ง แล้วก็ดอเดตนะครับ เอาชนะคัมบูไปได้ สองศูนย์ นะครับ นี่คือผลเมื่อคืนนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนในค่ำคืนวันนี้เรียกว่า เยอะมากๆนะครับ ทุกลีกอะบอกว่าเทมาเลยนะครับเทมาเลยวันนี้ นะเราไปเริ่มกันที่เกาโชซิลาอิตาลีก่อนนะครับแบ่งเป็นสองช่วงเวลาเหมือนเดิมนะครับรอบห้าทุ่มครึ่งสองคู่แล้วก็ตีหนึ่งสี่สิบห้าอีกสองคู่นะครับ ห้าทุ่มครึ่งคู่แรกนะครับ โบโลญญาเล่นในบ้านเป็นต่อเอมโปลีครึ่งควบลูก แล้วก็เลชเช่นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อกายาลี่หน้าปอนะครับ ในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้า ปีศาจแดงดำเอซีมิลานโอ้โหเจองานหนักแล้วครับ บุกไปเยือนลาซิโอนะครับราคาเสมอ แล้วก็นาโปลีเล่นในบ้านเป็นต่อปาม่าน้องใหม่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ นี่คือ อิตาลีนะครับนี่คืออิตาลี ต่อไปไปลีกยอดนิยมอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ มีคู่หัวค่ำนะครับ หกโมงครึ่งนะครับ <coughs> ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะทำศึก เรียกว่าศึกใหญ่พอสมควรนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเจ้านกนางนวลไบรตันนะครับเขายกให้อาร์เซนอลตอนนี้เป็นต่อลูกครึ่งนะครับ ที่เหลืออีกห้าคู่เตะเวลาสามทุ่มนะครับ ก็แอสตันวิลล่านะครับบุกไปเยือน King Power Stadium เนี่ยแล้วก็บุกไปต่อเขาครึ่งควบลูกด้วยนะโอ้โห คู่นี้น่ากลัวว่ะวิลล่านะ อ่าแล้วก็ฟูลแลมนะครับ บุกไปต่ออิปสวิชทาวน์หน้าปอนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อหมาป่าวูฟแฮมตันครึ่งลูก บอร์นมัธ บุกไปต่อราคาเสมอเอเวอร์ตันทีมบ๊วยนะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านเป็นต่อเซาท์แฮมป์ตันครึ่งควบลูกนะครับ รอบดึกนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะบุกไปเยือนอัพตันพาร์คของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้ ของซิตี้ต่อลูกควบนะครับลูกควบลูกครึ่งเนาะ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เตะสองทุ่มครึ่งห้าคู่นะครับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับบุกไปต่อเจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนครึ่งควบลูกนะครับม้าขาวสตุ๊ตการ์ท เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อไมล์ศูนย์ห้าครึ่งควบลูกนะครับ อินซีแดงดำไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็เล่นในบ้านเป็นต่อฮอฟเฟนไฮม์ครึ่งควบลูก แล้วก็โบคุมนะครับเจอกับมึนเช่นกัดบักราคาเสมอ โวฟบวกนะครับหมาป่าโวฟบวกบุกไปต่อโฮสไตคิวหน้าปอแล้วก็คู่ดึก ห้าทุ่มครึ่งครับ ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเล่นในบ้านนะครับเป็นต่อ อาร์ บี ไลป์ซิกครึ่งควบลูกนะครับ ราคานี้มอง มองเห็นเลยครับว่ากระแสมันจะมาอะไรนะครับ ในบุนเดสลีกาเนี่ย คิดว่านะคิดว่า กระแสเนี่ยน่าจะมาที่คู่ดึกนี่แหละไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ ในพรีเมียร์เนี่ยผมยังมองไม่ออกนะในพรีเมียร์ผมยังมองไม่ออก กระแสอาจจะมาเซนอนไหม ก้ำกึ่งอ่ะผมว่าเพราะว่าราคามันต่อเยอะนะครับราคามันต่อเยอะ อ่าราคามันต่อเยอะ ยังดูยากนะในพรีเมียร์ มาอีกแล้วลาลิก้าสเปนนะครับ ไม่ต่างอะไรจากเซกุนด้านะ <laughs> บอกก่อน บอลต่อที่เป็นเจ้าบ้านยาก แล้วก็วันเนี้ยดูจากตารางตรงหน้าเนี่ยบอลต่อมีแค่สองทีมครับ คือบาร์เซโลนากับเลกาเนสโอ้โห ไอบาร์เซโลนาเนี่ยก็หวั่นๆเพราะมันต่อมากใช่ไหม สี่ทุ่มครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวบายาโดลิดลูกครึ่งควบสอง อันเนี้ย ยังไม่ได้ดูอย่างอื่นดูแค่ราคาแล้วก็ดูสถิติเนี่ย มันอาจจะชนะแต่อาจจะชนะไม่เกินเลท แค่นั้นเองนะถ้าตามสถิติที่ผม เอาให้เพื่อนๆดูอะเนาะเอ่อก็ดูไว้ประกอบก็ได้ครับนะ <laughs> เมื่อคืนนี่ลันลันสถิติก็โดนทั้งคู่เลยใช่ไหม หกทุ่มนะครับตามหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับจะบุกไปต่อแอดบินเบาหน้าปอนะครับ หกทุ่มสิบห้านะครับ ลาโยบาเยกาโนนะครับบุกไปต่อราคาเสมอต่อไอ้นกแก้วเอสปันยอนนะครับ เบียริวนะครับบุกไปต่อค้างคาวบาเลนเซียหน้าปอนะครับแล้วก็ เลกาเนสรอบดึกครับเล่นในบ้านเป็นต่อมายอร์กาหน้าปอ ลาลิก้าเนี่ย ราคาเนี่ย <coughs> ผมมองว่านะ มันแปลกเออมันแปลกนะ วันเนี้ยทีมเยือนที่เป็นต่อก็น่ากลัวครับทั้งแอตมาดริดลาโยแล้วก็บียาริว <coughs> ในขณะที่ เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาแล้วก็เลกาเนสเนี่ย ก็ดูว่าจะเอาชนะสถิติที่โหดร้ายของลาลิก้าแล้วก็เซกุนด้าที่เราเก็บกันมาได้ไหมแค่นั้นเอง แต่ดูแล้ว ในลาลิก้าวันนี้นะครับ น่าลองอ่ะ เนี่ยห้าคู่เนี้ย ผมว่าบอลรองมันจะมามากกว่านะ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ สี่ทุ่มแบรดนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแซงเอเตียนครึ่งลูก หกทุ่มมงเปริเยเล่นในบ้านเป็นต่อน้องหน้าปอนะครับแล้วก็ คู่ดึกตีสองนะครับโอลิมปิกมาร์เซจะบุกไปต่อตูลูสครึ่งลูกนะครับ <coughs> ฮอลแลนด์เอลิเอลิดิวิซีลีกนะครับ สามทุ่มครึ่งโกดิงเก้นรองจ่าฝูงครับบุกไปต่ออัลเมเรซิตี้หน้าปอนะครับแล้วก็ห้าทุ่มสี่สิบห้าฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดเล่นในบ้านเป็นต่อไนเมเก้นหน้าปอ ตีหนึ่งเฮโลวีนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ เอ็น เอ ซี เบด้าครึ่งควบลูก แล้วก็ตีสองนะครับสปาร์ตาลอตเทอร์ดัมนะครับบุกไปต่อราคาเสมอกับวิลเลียมทเวนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้เดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยรอบ <coughs> หกโมงครึ่งเนี่ยมาสามคู่อีกแล้วนะครับมาสามคู่เลย คู่แรกนะครับเบอร์ลี่นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแบ็กเบอร์โลเวอร์ครึ่งลูกนะครับวัดใจเลยไหลลงจากครึ่งควบนะครับ แล้วก็ สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์นะครับบุกไปต่อทีมบ๊วยคาดิฟครึ่งลูก วันนี้ดูแล้ว บอลต่อน่ากลัวมากนะครับในทุกลีกเลย แล้วก็ช้างกระทืบโลงนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอริชซิตี้ครึ่งลูกวัดใจอีกแล้วนะครับ รอบสามทุ่มนะครับรอบสามทุ่ม เจ็ดคู่เลยนะครับ เรือรบซันเดอร์แลนด์ทีมจ่าฝูงนะครับจะบุกไปต่อปอร์ตสมัธครึ่งลูกนะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเฝ้าลังนะครับเป็นต่อหงขาวสวอนซีครึ่งลูก ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อฮันซิตี้ลูกครึ่งนะครับบริสตอลซิตี้บุกไปต่อแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้หน้าปอ ช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้นะครับบุกไปต่อพลีมัธหน้าปอ มิลวอลนะครับเจอกับเจ้านกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ราคาเสมอนะครับแล้วก็ ออกฟอร์ดนะครับออกฟอร์ดเล่นในบ้านเป็นต่อเปสตันหน้าปอนะครับ <coughs> ทีนี้ เริ่มไปลีกล่างแล้วนะ โปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับโปรตุเกสซูเปอร์ลีกเนี่ย สามทุ่มครึ่งนะครับซันตาคาร่าเล่นในบ้านเป็นต่อ เอ วี เอส ครึ่งลูก หกทุ่ม มีสองคู่นะครับคู่แรกเนี่ย บาวิสต้าเล่นในบ้านเป็นต่อเอสโตริลหน้าปอ แล้วก็อามาโดล่าเล่นในบ้านเป็นต่อคาซาเพียหน้าปอนะครับ รอบดึกสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทีมจ่าฝูง ทำศึกเรียกว่าแมตช์ใหญ่เลยนะครับ ก็เล่นในบ้านเป็นต่อปอโต้ครึ่งลูกครับ ที่หนึ่งเจอที่สองนะครับ <coughs> ลีกาสองเยอรมันนะครับเตะหกโมงเย็นสามคู่นะครับ ฮัมบูร์กนะครับเฝ้าบ้านเป็นต่อน้องใหม่พูเมนมูนสเตอร์ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็มักเดเบิร์กเจอกับเนินแบกนะครับราคาเสมอ เอเวอร์เบิร์กนะครับเล่นในบ้านเนี่ยก็ต่อแค่ราคาเสมอต่อ ดัมสตัดนะครับ คู่ดึกตีหนึ่งครึ่งนะครับ ไกเซอร์สเลาเทนนะครับเล่นในบ้านก็เป็นต่อแฮร์ธ่าเบอร์ลินแค่ราคาเสมอนะครับ ซีรีส์บีอิตาลีนะครับซีรีส์บีอิตาลีคู่แรกเนี่ยห้าทุ่มนะครับ ลาซามซามโดเรียเล่นในบ้านเป็นต่อบาลี่ครึ่งลูกนะครับ นอกนั้นอีกสี่คู่เตะในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เลเจน่าบุกไปต่อปิซ่าครึ่งควบลูก ซุตติโลอัลโต้นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเบชชาหน้าปอ ซัสซัวโลนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเครโมเนเซ่หน้าปอนะครับแล้วก็คู่สุดท้าย โมเรนาเล่นในบ้านเป็นต่อซิดดาเตล่าครึ่งลูกนะครับ ปิดท้ายด้วยลีกแห่งความโหดนะครับ เซกุนด้าสเปนนะครับสามคู่นะครับ หกทุ่มนะครับคาดิดเล่นในบ้านเป็นต่อเตเนริเฟ่ครึ่งลูก ตีสองครึ่งมีสองคู่คู่แรกอัลเมเรียนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อสปอร์ติ้งกีคอนครึ่งควบลูก แล้วก็อีกคู่หนึ่งมาลาก้านะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออัลบาเซเต้หน้าปอดูนะครับ ดูนะครับบอลต่อแล้วเป็นบอลเจ้าบ้านทั้งสามคู่ในเซกุนด้าจะเอาตัวรอดได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันครับความโหดร้ายนะครับอ่ะให้ดูอันนี้อีกทีเนี่ยเซกุนด้า เปิดฉากไปแล้วนัดที่สาม สองเกมวันศุกร์ แพ้รวดครับเจ้าบ้านเสียเต็มทั้งสองคู่นะครับ เราก็โดนไปไปแย่หาเรื่องนะครับ อ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันก็สามารถแอดไลน์มาสมัคร ไลน์สมาชิกได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน หน้าวันนี้น่าจะเป็นรอบค่ำเลยมั้งนะครับเดี๋ยวดูก่อนถ้าทำทันก็อาจจะมี รอบก่อนเที่ยงเนาะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ